มองกล้องเลย ต้องแลเลย ต้องมาสนใจกูเลย คนน่ะอย่างมาขี้ลืมเตะขี้ลืมว่า
จมเข้าไปมอปี้
อีเด่นนภา
หน้างออย่างปากยิ้มพอกาแฟก็กินแล้วอ่ะ
จมมึงอย่าตอมใจ คนอย่างไม่ขี้ลืม <laughs> คนอย่างไม่ขี้ลืมแตะขี้ลืมว่า
สาวสองพัน หน้าเป็นความ
<laughs> สั่งอย่างมาได้สักอย่าง <laughs> อี
เป็นหน้าเครียดลำไปน้องนุ่งอยู่ตัวก็ม่วน
ก็บ่ได้เครียดอะหยังก็บอกว่าอีเด่นนภามันยังเป็นคนขี้ลืมลืมแตะลืมว่า
ก้อย
แล้วกูจมเนี่ยมึงจะให้กูยิ้มเลยเด่นนภาเนี่ยเป็นคนขี้ลืม
ก้อยเตือนก้อยสอน
พี่ลมมาดีอย่างมันบ่ใจ
ก้อยเตือนก้อยสอนมันเนาะการน้องอ่ะพี่
ก็มันขี้ลืมจะไปเตือนอย่างไรก็บอกมันแล้วว่า
พี่ก็ขี้ลืมเราคนเฮาก็ต้องลืมได้
ก็บ่ได้ลืมพี่บ่เคยลืมมันอย่างเลย
มันมีเรื่องอย่างสำคัญนักหนาที่พี่ถึงโมโหอยาก
ก็โทรหาก็บ่ฮับเนาะ
ส่งข้อความหามันแหละ
จะสั่งครัวกลัวมันลืมครัวกระดาษเปียกจะให้มันไปซื้อกระดาษเปียก
มันเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา
โทรศัพท์มันบ่เคยซักเลยนะกว่า
กระโทรบ่ห้ามพี่ก็ส่งข้อความหามันแหละ
ส่งไปแล้วมันบ่อ่านเป็น10ข้อความละ
ไล น์
ไลน์กับตึงโทรตึงส่งข้อความ
Messenger
มันมาอ่านนะ
WhatsApp
มันมาอย่างสักอย่างแบบนี้สักอย่างอ่ะ
จะสั่งซื้อครัว มาห้ามสาย
โทรก็ตึงมาฮับสายเป็น10สายละ
ว่าอีนี่มันรับ
ตืดตืดตืดอยู่เนี่ย
อีนี่รับกันกับโทรศัพท์ไปออก
ก็นะแล้วจะมาลืมของลืมแต่ลืมว่าจะฝากครัวจำเป็นการที่จะแต่งหน้าไปงานอาจารย์อ้วนแล้วมันเนี่ยจะต้องไปใส่เสียงอาจารย์อ้วนจะต้องรีบคือมันฮับสายแล้วแต่บอกว่าขจายอาจารย์อ้วนห้องไปใส่เสียงเพลง
ไอ้ที่โทรศัพท์ตัวที่ได้เหรอ ติดต่อบ่ได้
ติดต่อมาได้
โทรบ่ฮับข้อความบ่อ่าน ก็พยายามโทรไปหมดแรกโทรไปกี่สายละ
โอ้แสนสายแล้วรำคาญมันลากโทรศัพท์ไปเนี่ยมันลืมโทรศัพท์มันไว้นี่
พี่ก็ได้ลืมเหมือนกันน้องว่าพี่ก็ได้โทร
ลืมมาอย่างอ่ะ
ก็มาลากโทรศัพท์ไปนี่อีอย่างพี่ว่า
ก็มันลากโทรศัพท์ไปนี่มันเป็นคนที่ลืม
พี่ก็บอกฟังน้องก็แล้วบ่มใส่น้อง
ว่าไงอย่างอ่ะ
กับพี่ว่าน้องขี้ลืมพี่ก็ขี้ลืมบอก
ลืมมาอย่างอ่ะ
ก็มาลืมโทรศัพท์ไว้นี่
ก็มันตืดตืดตืดอยู่ฮะ แล้วนี่อย่าง
ก็มันไปตอบพี่ได้ไงมันลากโทรศัพท์ไว้นี่อ่ะ
แล้วมึงจะมายุ่งอย่างกับกูเนี่ยมาเดียวเนี่ย
แล้วตัวมางอตัวจะโมโหมาอย่างอ่ะ
ก็มากูโมโหกับเรื่องของกูเรื่องของกูกูไม่ได้ผิดกับมึงรำคาญ นี่ได้ก็ได้อ่ะก็จะสั่งซื้อครัว
โอ้
มันลืมโทรศัพท์โทรไปก็มาอ่านไลน์ก็มาอ่าน Messenger ก็มาตอบมันเป็นอะไรอย่างมันเป็นกูเตือนมันกำโทรศัพท์นั่นมันจะไว้ต่ำน้ำพริกก็ว่าใหญ่
แล้วมาเอาโทรศัพท์ไปไหนก็
มึงก็เอาไว้ให้กะฮะตืดตืดตืดอยู่ฮะไลน์ไปก็มาอ่านฮะ
กูนี่นะ
ส่ง Messenger ก็มาอ่านฮะ
กูนี่
รำคาญนะ
กูว่ากูโอ้โหเรื่อง เป็นกันไปหมดเหรอ
กูอู้เรื่องที่สุดแล้วกูบอกมึงชัดเจนทุกอย่าง
พี่ สรุปเป็นความผิดอีเดนเนี่ยเนาะติดต่ออีเดนมาได้
บอกหูแหละ ยังไม่ขี้ลืมไม่ขี้ลืมบทไลน์ก็มาอ่านน่ะ
พี่สาวบักคิดพี่สาวเจ้าพี่สาวบักคิดว่าเป็นความผิดตัวเองพวกกะ
กูจะไม่พิษอะไรอย่างอ่ะกูจะลืมโทรศัพท์หรอ
ใครเป็นคนลืมโทรศัพท์
อีเดน
แล้วพี่ติดต่อใครมาได้
ติดต่ออีเดน
เพราะ ติดต่อมันมาได้เลยโมโห
กูบอกรวดให้มันกด ATM มาสัก 3-4 พัน
และอีเดนขี้ลืม แล้วก็ลืมโทรศัพท์ไว้นี่อีพี่ไปกิดเอากึดเอาคนเดียวนะพี่เด้อ
มึงน่ะไปพูดกับคนเดียวมึงจะมาชวนทะเลาะกับกู
มาจ้ายก็มัน
บ้า
ติดต่อมาได้บาฮับสายแล้วมันลืมโทรศัพท์ไว้นี่
แล้วมึงมายุ่งกันอย่างกับเปิ้ลเนี่ย
พี่ต้องไปกึดคนเดียวเจ้าพี่สาว2,000